อืม หนุ่ยแต่แต่นี่มันไอ้นี่มันตัวใหม่ใช่ไหมของเรา
ใช่นี่ตัวใหม่
เนาะเพราะจำได้ว่าพี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ พี่เอาไปสองตัว
แต่ว่าไอ้ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ก็ใหม่เหมือนกันใหม่พร้อมกันแหละแต่ว่า
ไอ้ตัวนี้ใหม่เหมือนกันแต่ว่าไอ้แกนมันนั่น
อ่าเวลามันปล่อยสปริงขึ้นมาแล้วฝาฝาโช้คอ่ะมันไม่ตรงไงเพราะว่าตัวเนี้ย
ไหนไหนไอ้ตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเอียงอยู่
อืม
เห็นไหม ถ้ามันใส่ตัวเนี้ย ลงไปไม่ตรงไงยาง ไอ้ยาง มันจะมียางมันจะมีร่องของมันอ่ะ
อืม
อืมถ้ามันปล่อยขึ้นมาไม่ตรงอ่ะ มันจะกิน แกนมันจะเอียงมากิน
แต่ว่าสปริงไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
สปริงไม่มีปัญหาเนี่ยมันจะเอียงมากินเงี้ย
มันจะเอียงอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าสปริงมันถีบขึ้นมาไม่ตรงไง
อืม
อืมเนี่ย เอียงมันจะกินสีอยู่เนี่ย
อืม วาบวาบ
เราคนท้ายที่เนี่ย
สรุปเปลี่ยนโชคเปลี่ยนยาง
ใช่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยางเปลี่ยนฝา
ประมาณเท่าไหร่ปะ
ใช่ตอนนี้ของแท้มันสี่ร้อยสามสิบห้าบาท
คู่ละ
แต่
ไปข้างละ
ใช่ตัวละ
อืม
ตอนนี้มีของมีที่สำนักงานใหญ่ไม่มีรถมา
อะไรนี่เราจะไปเอาที่ไหน
เอาสีเสม็ดเนี่ยแถวนี้แหละ
อืมนี่ไม่ไม่ไปร้านนี่ปะ
หน้าจอ
อืม
เดี๋ยวไปถามดู
หนุ่ยก็ไปนั่นก็ได้ไป นั่นนี่พี่ก็ได้ อันนี้มันตัวใหม่ใช่ไหมพี่ออส
ใช่
อืม เพราะตอนเปลี่ยนผมเปลี่ยนเปลี่ยนคู่เลย ก็สรุปนะ โชคมันยังใหม่อยู่อีกตัวหนึ่งก็ เปลี่ยนแค่ตัวเดียวพอไอ้ตัวที่มันกินฝั่งเนี้ย ช่างมันแต่ว่าพี่ออสแกก็บอกว่ามันจะเด้งไม่เท่ากันเด้งไม่เท่ากันช่างมัน <laughs> โมโห พี่ออสลองเอาไอ้ตัวนี้มาเทียบกันหน่อย มันยวบต่างกันมากไหมพี่ออส สนใจซ่อมไหมเสีย
เหมือนกันนั่นแหละนี่ก็ยังค่อยๆซ่อมที่ละอย่างอยู่
ของท่านอาทิตย์ละอย่างแต่ของผมเนี่ยมันมาพร้อมกันละ คิดดู
เอาผมยางแน่นเครื่องก็ขาดนะ
แม่งคิดดูขนาดนี้ขนาดนี้ยังแหว่งเลยแต่ของไม่พอเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยน อืมคำคูณจริงๆ อันนี้คืออาการที่เข้ามาวันนี้นะเวลาที่เรา รถมันตกหลุมอะตกแล้วแบบตกหลุมลึกๆอะตกช้าๆแบบหยอดๆเนาะมันเสียงดังกกกักกกกักกกกักอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาให้ช่างก็ดูตอนแรกจะเช็คเปลี่ยนพวกนี้พวกยางรองยางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไอ้ยางตัวไหนวะที่เราว่าจะเปลี่ยน
ตัวนี้
เออไอ้ตัวนี้ เนี่ยเออพวกยางพวกเนี้ยที่ว่าจะเปลี่ยนที่บอกว่ามันสึกมันอะไรอย่างเงี้ยพอตอนแรกเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแต่โช้คไป แล้วก็ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหนอยู่ข้างบนใช่ไหมเสี่ย มันอยู่ข้างบนไอ้ตัวนี้อยู่ข้างบนโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่สึกไม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูแบบนี้ถูกไหม เนี่ย แต่ด้วยความที่ พอมันสึกแล้วมันก็ไปกัดไอ้แกนโช้ค ยอดในแกนโชคเริ่มเออเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยเนี่ยที่ช่างเขาเอามาให้ดูเนี่ย มันก็จะกัดอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราขับรถคือเราเช็คดูให้ดีนะอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะลามมาเยอะนี่ดีนะช่างก็ตรวจเช็คให้เจอก่อน แต่เวลาที่เราเข้าศูนย์มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่ช่างเขาเช็คนะคือเขาจะไล่ตรวจให้หมดเลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่างานไม่จบอะศูนย์ต้องรับผิดชอบแต่ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนอะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าเสนอมาแล้วว่าเฮ้ยเปลี่ยนตัวนี้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะมีปัญหานะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร แต่เขาจะก็เรียกว่าเช็คดูให้หมดอันไหนที่มันน่าจะเกิดปัญหากับเราอย่างเงี้ยเขาจะเสนอเสนอมาให้หมดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าศูนย์หลอกฟันแต่ว่าเขากลัวงานจะไม่จบ อันนี้คือเราทำอะไรพี่ออส
ฮะ
อันนี้คือเราทำอะไร
ใส่พิมพ์
รอ รอใส่
รอใส่ไอ้ตัวทิมเสร็จ
เดี๋ยวนึงหนูกำลังไปเอาอะไรแป๊บนึง
ไอ้นั่นของรุ่นไหนวะ
จากตอนแรกกะไว้พันกว่าตอนเนี้ย <laughs> นี่ สาเหตุนะครับที่พี่ต่ายคุยกับพี่พันลบอย่างละเอียดเมื่อกี้พวกยุคลูกยางตัวนี้มันสึก พวกตัวนี้มันสึกเนี่ยมันก็สึกมานานพอมันสึกมานาน มันจึงทำให้ ตัวแกนโชคมันเสียดสีกับตัวนี้ ก็เลยต้องเปลี่ยนแต่โชคอะพี่ต่ายจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวก่อนอ่าจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเพราะว่าโชคตัวนี้มันเพิ่งวิ่งได้หมื่นสองหมื่นโลเองไอ้โชคตัวเนี้ยเรากะว่าสักสี่หมื่นเราค่อยเปลี่ยนทั้งชุดเราก็
หายไปเอาอะไรให้เนี่ย
มันเด้งไม่เท่ากันก็โอเคเข้าใจอยู่คือศูนย์เขาก็แจ้งให้เปลี่ยนคู่นะแต่ว่าเราก็ตัดสินใจว่าไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนคู่อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ตอนนี้ เขาแจ้งหมดนะแต่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนขึ้นอยู่กับเรานะ เนี่ยเนี่ยมันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วพอดีเมื่อกี้จะไปถ่ายตอนช่างเขาใส่ใช่ไหมแต่ว่า พี่ต่ายติดลูกค้าติดรับจองน้องเจนน้องเจนนี่อุ้ยชื่อน่ารักมากที่ตัวจริงก็น่ารักจริงๆจากอ่าประโคนชัยนะครับเนี่ย ก็ช่างที่เขาทำนะ นี่ไอ้นี้ไอ้นี่ฝั่งขวาเออเออพี่ต่ายกำลังจะบอกว่าให้เอาโชค โชคใหม่อะใส่ฝั่งขวา คืออายุการใช้งานมันก็ต่างกันนิดนึงแหละแล้วทีนี้มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ เนี่ย เนี่ย ใหม่หมดเลยนะ เนี่ย ตอนแรกอ่ะ อ่าไอตัว ยางมันหลวมอะไรมันสึกสักอย่างนี่แหละหรือไม่ก็ใส่เราใส่ไม่ดีแต่แรกอ่ะเออมันก็กินแกนมันไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวลาที่รถใหม่ซ่อมเสร็จนะครับเช็คระยะเสร็จเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นที่จอดซ่อมอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายเสร็จแล้วพี่ต่ายต้องเอาไอ้สุประโชคมันออกนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าท่านอื่นเขามาจอดตรงนี้เพราะว่าเขามีรถจอดในโรงซ่อมอีก อันนี้รอเคลียร์เงินรอเคลียร์เงินน่าจะหมดไปประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย ถามว่าแพงไหมไม่ไม่แพงนะ ซึ่งอะไรนะถ้าเราไม่มีตังค์พูดพูดพูดถึงไม่มีตังค์ก็น่าเกลียดเนาะแต่มันก็ต้องพูดตรงๆเลยคือถ้าสมมุติว่าเราอยากประหยัดงบอะอะไรตัวแท้ของอีซูไม่มีมันก็มีอะไรของตีเพชรอีกนะเนี่ยเออนี่เปลี่ยนใหม่หมดละ เงินสบาย คือไอ้สุประโชคมันทั้งคันมันน่าจะดีแค่เชสซีอันเดียวอะดูทรงแล้ว อันนี้เห็นเห็นว่าอย่างเงี้ยเชสซีมันดีนะทั้งคันอะดีเชสซีอย่างเดียว แต่ถ้าสั่งหัวเก๋งมาใหม่สั่งเครื่องมาใหม่แล้วก็เหมือนรถใหม่เลยแหละ <laughs> อันนี้จะเป็นอะไรเดิมอันนี้จะเป็นโชคเดิม เขาคืน เนี่ย เนี่ยไอ้ที่หัวมันแหว่งเนี่ย ไอ้พวกไอ้ยาไอ้เหล็กรองหัวโชคอะไรสักอย่างอ่ะที่มันสึกแล้วมันกินอย่างเงี้ยโอ้ถ้าขาดนิดนึงก็นั่นเลยนะเนี่ย อันนี้อะไรเดิมมันปอกอะไรสักอย่างของมันข้างบนเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็น ไอ้ตัวเดิมนะคือเนี่ยเนี่ย ที่พี่ต่ายบอกเนี่ยตอนต้นคลิปเนี่ย เนี่ยไอ้แกนโชคมันมา มันทะลุมาจากนี้มันก็เสียดสีนี่เรื่อยๆมันก็โยงมาเรื่อยๆโยกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เวลาเรา เลี้ยวก็เสียงดังกกกักกกกักอันนี้มันไม่ใช่ตัวแท้นะเป็นเพราะว่า อ่าพี่ต่ายไม่ได้ให้ช่างเขารื้อดูแต่แรกใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้รื้อดูก่อนซ่อม แล้วทีนี้มันก็ไม่มีของแต่ว่ามันถอดมันต้องทำให้เสร็จไงก็ให้เขาไปดูร้านที่ดิวไว้ข้างนอกเขาจะมีร้านที่ดิวไว้นะในกรณีลูกค้าเอ้ยเงินไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรตัวที่มันราคาถูกลงกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ใช้ไปก่อน เดี๋ยวมันก็พังอีก <laughs> ตอนนี้ไปจ่ายเงินก่อน น่าจะหมดไปประมาณสักสองพันเจ็ด